เห็นอะไรอยู่ข้างหน้านี้ไหมนี่เลยช่วย นี่คือโกดังที่เก็บสินค้าของเอมี่นะคะ ที่เราจะทยอยส่งลูกค้านะในนี้นี่ประมาณเป็นแสนขวดนะจ๊ะจะบอกให้ออกทุกวันออกทุกวันมาตามมาเห็นไหมคะนี่ปังมากปังปุริเย่ number one นะน้องนะ <laughs> โอ้ ชื่นใจมากๆเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะเดี๋ยวแป๊บเดียวไม่ถึง10 วันก็หมดนี่แล้วเราต้องสั่งล็อตใหม่เข้ามาอีกนะคะนี่เป็นเพราะว่าบอกกันปากต่อปากแล้วก็สินค้าเราใช้ดีอย่างที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ได้แล้วนะนิ่งนอนใจไม่ได้แล้วนะต้องใช้แล้วนะพี่ตั๊กบอกเลยของดีจริงต้องใช้แล้วค่ะนี่เห็นไหมมาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆเลยเพราะว่าของเขาดีจริงใช้แล้วก็ไม่แพ้และเห็นผลนะเนี่ยสามตัวจำง่ายเลยเอมิ AMI จำชื่อนี้ไว้เลยนี่จะทำให้คุณสวยค่ะใช้ไปเลยนะคะปลอดภัยไม่แพ้ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะพี่ตั๊กก็ใช้และที่สำคัญเนี่ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยซึมง่ายมากๆเลยจัดไปเลยโปรวันนี้1ขวด390เราแถมให้อีก1ขวดและเพิ่มอีก110 บาทนะคะคุณก็จะได้อีก1ขวดนี่3ขวด500 บาท